พุทธศาสนาในอินเดียเนี่ยทำไมถึงเสื่อมสลาย เพราะว่าเมืองไทยเนี่ยนะครับก็มีคนเป็นห่วงว่าถ้าเราไม่รู้ว่าอะไรคือแก่นธรรมของพุทธศาสนาแน่ๆแล้วเราก็ไปประยุกต์เข้ากับสิ่งนั้นสิ่งนี้เพื่อที่จะหวังอะไรก็ไม่รู้นั่นนะครับในที่สุดแล้วพุทธศาสนาจะเป็นอย่างไร
เหตุปัจจัยของความเสื่อมมันก็มีหลายอย่างนะเลยบอก แต่ปัจจัยอย่างหนึ่งก็คือการตีความนี่แหละ
ก็เรื่องนี้นะครับ
เลยบอก ก็คือตีความพุทธศาสนาให้เข้ากับฮินดูให้ได้ ใช่ไหมเออนี่เป็นต้นทั้งๆที่หลักของตัวมีอยู่แล้วก็ไม่ศึกษาให้มันชัดและยืนในหลักการ
อ๋อครับ
พอไปตีความเข้าฮินดูก็ฮินดูก็กลืนสบายไปเลยนะ
อืมครับ
ก็หลักการพุทธศาสนานี่มันมีชัดเจน เช่นการถือธรรมเหนือเทพอย่างนี้เป็นต้นนะ
ครับ
ทีนี้ ก็เป็นไปได้ว่าพุทธศาสนาในยุคที่เสื่อมเนี่ย มัน ลงมาสู่การที่ไม่สามารถยกธรรมเหนือเทพได้อันนี้เป็นเหตุอันหนึ่ง คือว่าต้องไปยอมกับเทพแล้วธรรมในชักจะเลือนลางไป
ครับ
นะอันนี้ก็โยงไปหาเรื่องไสยศาสตร์ด้วย คือการพึ่งเทพกับเรื่องไสยศาสตร์ก็คือพึ่งพาอำนาจบันดาลภายนอกใช่ไหมถ้าธรรมะนี่เราถือของหลักความจริง ตามธรรมชาติ
ครับ
ความเป็นไปตามธรรมดาความเป็นเหตุเป็นผลในสิ่งทั้งหลาย
อืม
นี้ในเมื่อเรายอม ไปเข้าไสยศาสตร์ไปเข้าลัทธิเทพแล้วเนี่ย ไอ้ตัวฐานใหญ่ของพุทธศาสนามันก็หลุดสิ คือตัวหลักการใหญ่ที่สุดเลยคือหลักการที่ถือว่าธรรมสูงสุดธรรมต้องเหนือเทพเนี่ย นะพระคงจะรักษาไว้ไม่ได้
ครับ
แล้วก็เราจะเห็นว่าตอนที่พุทธศาสนาเสื่อมเนี่ย ไสยศาสตร์เฟื่องฟูเพราะตอนระยะท้ายๆนี่ลัทธิตันตระก็เจริญงอกงามขึ้นมาอันนี้ชัดเจน
ครับ
แล้วอย่างตอนที่พุทธศาสนาสูญสิ้นไปแล้วเนี่ยเขาไปเจอหลักฐาน ที่ทิเบตหรือหลังที่เนปาลเนี่ย พูดไว้เช่นอย่างที่ดูจะเป็นนาลันทา
ครับ
ว่าตอนที่พระเห็นกองทัพเติร์กมุสลิมยกเข้ามาเนี่ย พระองค์หนึ่งก็เอาพัดวิเศษมา แล้วก็บอกแก่พระทั้งหลายบอกนี่นะฉันมีพัดวิเศษ
อ๋อ
ในพัดวิเศษนี้ฉันจะโบกทีเดียวกองทัพ ทั้งหมดเนี่ยมันจะแตกกระจายไปหมดเลยนี่เห็นไหม
กองทัพเติร์กมุสลิมที่จะบุกเข้ามาครับ
ใช่ที่เข้ามาเนี่ยมันจะแตกกระจายนี่เห็นไหมอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์
อ๋อคล้ายๆปัดลูกระเบิดไปลงฮิโรชิมาได้
อะไรก็อันนั้นก็แล้วแต่เนี่ยอันเนี้ยเลยพอเนี่ย
<laughs> ครับ
นี่ก็คือเขาพบหลักฐานแสดงว่า อันนี้คือตัวอย่างสาเหตุปัจจัยของความสูญสิ้นของพุทธศาสนาในอินเดีย เวลานั้นแสดงว่าความเชื่อในไสยศาสตร์อิทธิฤทธิปาฏิหาริย์นี่มัน เฟื่องฟูมากจนกระทั่งกลบหลักการที่แท้จริงของพุทธศาสนาไป
อืม ครับ
แต่อันนี้ก็เป็นเพียงร่องรอยนะเลยบอล
ฮินดูนี่ก็คือพราหมณ์ใช่ไหมครับ
ฮินดูก็คือพราหมณ์ที่พัฒนาขึ้นมา
แล้วตกลงไสยศาสตร์ก็ดีพิธีกรรมแบบพราหมณ์ก็ดีเนี่ย
เลยบอล
เดี๋ยวนี้ในประเทศไทยก็ยังใช้กันอยู่ค่อนข้างจะมากพอสมควร
เลยบอล
ผมเห็นว่าเมื่อเร็วๆนี้ก็มีการตักน้ำจากที่นั่นที่นี่เป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์เพื่อที่จะมาทำ
อ่า อ่า
พุทธพิธีด้วยในในเรื่องนี้ตกลงมันแยกยังไงครับอย่างพวกผมเนี่ยก็สับสนกันไปหมดแล้วว่าอะไรคือคือพุทธอะไรคือพราหมณ์
เลยบอล เลยบอล คือไม่ต้องไปถึงกับแยกทีเดียวแหละเลยบอลเพราะว่าพุทธศาสนาเนี่ย หนึ่งเรายอมรับว่ามนุษย์เนี่ยอยู่ในระดับการพัฒนาต่างๆกัน
ครับ
สองเราเป็นศาสนาที่ไม่บังคับใคร เราต้องยอมรับเขาตามที่เป็น ทำยังไงตัวเราเนี่ยแหละยืนยืนหลักมาให้ดี ไอ้ไอ้หลักในเรื่องนี้ก็คือต้องถือธรรมสูงสุด
ครับ
เมื่อธรรมยังเหนือเทพไม่ต้องเป็นห่วง เมื่อเทพมาเราก็ให้เทพมาฟังธรรมซะด้วยนะ
อืม
เราก็ให้เทพมาพัฒนาตัวซะด้วย นะหรือมามีเมตตากับชาวบ้านชาวเมือง เราก็จะสอนว่ามนุษย์กับเทวดาเนี่ยต้องมีเมตตาต่อกันอยู่ร่วมกันได้ดีนะนะเราทำบุญเราก็อุทิศให้เทวดาด้วย เวลาเรานิมนต์พระมาเจริญพุทธมนต์งานมงคลเช่นแต่งงานวันเกิดอะไรเนี่ยพระก็จะชุมนุมเทวดา
ครับ
นี่ชุมนุมเทวดาชาวพุทธที่รู้ก็จะเข้าใจอ๋อ คำชุมนุมเทวดาว่าไงว่าเทวดาไม่ว่าอยู่ในสวรรค์ชั้นฟ้าอยู่บนแดนดินอยู่ที่ไหนซอกเขาหรือผาอะไรก็ตามเนี่ย ลงท้ายว่ายังไงบอกว่าธรรมสวนกาโลอยัมปทันตาท่านผู้เจริญทั้งหลายบัดนี้ถึงเวลาฟังธรรมว่างั้นนะ
อ๋อเป็นการเชิญเทวดามาฟังธรรม
เชิญเทวดามาฟังธรรมกับเราเลย
อ๋อไม่ใช่เทวเชิญเทวดามาเพื่อเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราจะอ๋ออ๋อครับ
ไม่ใช่เลยพอเนี่ยเนี่ยนี่คือวิธีของพุทธ
ครับ
หมายความว่าเราไม่ไปบังคับเขาเราบังคับเขาไม่ได้นี่พุทธศาสนาไม่มีการบังคับ
คือถ้าเขาจะเชื่อเทวดาก็ไม่ว่ากัน
ไม่ว่าแต่ว่าขอให้คุณถือธรรมใหญ่กว่า
อ๋อครับ
เนี่ย นี่ในในประเทศไทยเนี่ย เรามีไสยศาสตร์มีความเชื่อเทพอะไรต่างๆแต่ถ้าพุทธยังยืนหลักเอาพุทธเป็นหลัก
ครับ
แล้วลัทธิไสยศาสตร์เป็นต้นมาแอบอิงอยู่ไม่ว่า
อืม
แต่อย่าให้กลายเป็นไสยศาสตร์เป็นหลักพุทธไปแอบอิงอยู่นะ
ครับอันนั้นจะยุ่งครับ
อันนี้มันมันน่ากลัวตอนนี้ที่ว่าเวลานี้นะพุทธเป็นหลัก แล้วไสยศาสตร์แอบอิงหรือว่าไสยศาสตร์เป็นหลักพุทธแอบอิง
ท่านเจ้าคุณพูดอย่างนี้เนี่ยนะครับ
นะ เลยพอ
ที่อินเดียในสมัยนั้นเนี่ยพุทธศาสนาในชนบทอ่อนแอด้วยหรือเปล่าครับ
โอ้อันนี้คือเหตุปัจจัยใหญ่เลย
ครับ
ก็ เอาแล้วนะหนึ่งก็คือว่าเรื่องของการที่มี ไสยศาสตร์ลัทธิดลบันดาลใหญ่ขึ้นมาจนกระทั่งหลักการ ทำเหนือเทพหรือทำสูงสุดเนี่ยมันชักเลือนลางไป
ครับ
อันนี้ก็สองก็เรื่องของความใหญ่โตโออาลาภสักการะอะไรต่างๆเข้ามา พระก็ชักจะ ส่วนหนึ่งละอย่างน้อยก็ลุ่มหลงกับสิ่งเหล่านี้นะ
อืม
แล้วต่อไปก็ห่างจากประชาชน
หมายหมายความว่าพระตอนนั้นในอินเดียเนี่ยเริ่ม
คล้ายๆเลยบอก เลยบอก
ชอบอะไรที่โออาใหญ่โตสะดวกสบาย
ก็อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งอย่างน้อยก็หมายความว่าชักเหินห่างประชาชนเพราะว่า
อืม
มีผู้เลี้ยงดูเช่นว่าได้รับอุปถัมภ์จากผู้มีเงินมีทรัพย์อะไรเงี้ยนะ
ครับ
ก็ การที่มีชีวิตที่พึ่งพาชาวบ้าน คือหลักพุทธศาสนาเนี่ยท่านให้พระฝากท้องไว้กับชาวบ้าน
ครับ
จะมีคำเตือนพระตลอดเวลาให้พิจารณาตรวจสอบตัวเองว่าปรปฏิพัทธาเมชีวิกา บอกว่าชีวิตของเราความเป็นอยู่ของเราเนื่องด้วยผู้อื่น
ครับ
นะอย่างนี้เป็นต้น อันนี้มันก็ชักจะไม่ต้องพึ่งพาชาวบ้าน
อ๋อครับ
เมื่อไม่พึ่งพามันก็ห่างเหินออกมา
อืม
นี่มีศูนย์กลางความเจริญพุทธศาสนาใช่ศูนย์กลางการศึกษา พระจากชนบทก็หลั่งไหลเข้ามาเรียน เมื่อเขาเรียนแล้วก็มายุ่งกับปัญหาพิปรัชญาตีอะไรต่ออะไรกันเรื่องถกเถียงปัญหาพิปรัชญากัน
ครับ
อันนี้ชนบทห่างไกลชุมชนเนี่ยถูกทอดทิ้งเลยมา
ครับ
ก็กลายไปว่าพุทธศาสนาในชนบท หรือในชุมชนทั่วๆประเทศเนี่ยอ่อนแอลงไป
ตกลงก็เลยกลายเป็นว่าพุทธศาสนาในชนบทที่ในอินเดีย
เริ่มมา เริ่มมา
ก็กลายเป็นแต่ไสยศาสตร์ลัทธิพิธีแล้วในที่สุดก็เลยกลายกลับกลายเป็นพราหมณ์และฮินดูไปเลย
ก็ถูกกลืน เขาเรียกว่าถูกกลืน เพราะว่าทางฮินดูต่อมาเขาก็ตั้งทฤษฎีขึ้นมาว่า พระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นนารายณ์อวตารก็คือเป็นเทพ นั่นเองใช่ไหมเทพ
อาจารย์อาจารย์ประเวศฟังนี้แล้วเป็นห่วงประเทศไทยไหมครับเพราะว่า วัดในชนบทเนี่ยจะมีลักษณะคล้ายกันหรือเปล่าที่ยังติดอยู่ในไสยศาสตร์ติดอยู่ในพิธี
ค่ะ
แล้วก็อยากจะได้คนใหญ่ๆโตๆมาอุปถัมภ์วัดแล้วจะได้สบายเสร็จแล้ว พระเดี๋ยวนี้มีคนบอกว่าไม่ค่อยชอบคนจนแต่ชอบคนรวยกลัวมากกว่าคนจนแล้วในที่สุดแล้วเนี่ยในที่สุด
แต่คงไม่ถึงเอามากัดใช่ไหม
ยังไม่ถึงหมากัดครับ <laughs> แต่ในที่สุดแล้วเนี่ยจะจะเหมือนอินเดียไหมครับเพราะว่าบางทีเราเรียนรู้จากที่อื่นเนี่ย
ครับ ครับ
อาจจะช่วยประเทศไทยได้ไหมครับ
พระพุทธศาสนาเนี่ย เวลาไปอยู่ที่ไหนเนี่ย มันไปขึ้นกับบริบท
สิ่งแวดล้อมตรงนั้นครับ
ถ้าทางวัฒนธรรมทางการเมืองทางอะไร
อืม
ทีนี้พุทธศาสนาเนี่ยเป็นศาสนาที่ เน้นความเสมอภาค
อืม
นะฮะการกระจายตัว แต่พอเข้ามาอยู่สังคมไทยเนี่ย สังคมไทยเป็นสังคมที่มีโครงสร้างรวมศูนย์
ครับ
ทางดิ่งก็โครงสร้างนี้ครอบ
อืม ครับ
การพระพุทธศาสนา ระบบของคณะสงฆ์เนี่ยเหมือนระบบราชการซึ่งรวมศูนย์
อืม
ทีนี้อะไรที่รวมศูนย์เนี่ยจะเสื่อม ศีลธรรมก็เสื่อม
ครับ
ต้องต้องมองโดยโครงสร้างอย่างนี้ก็จะเห็น
เอออาจารย์พูดอย่างนี้ทำให้ผมได้คิดอีกละ
นะครับ
ตอนแรกผมถ้าพุทธศาสนา ไปประยุกต์เข้ากับเศรษฐศาสตร์ทุนนิยมมีปัญหา เที่ยวนี้พอพุทธศาสนาไปประยุกต์เข้ากับรัฐศาสตร์การปกครอง
ครับ
แบบบ้านเมือง
ครับ
มีปัญหาอีกเพราะว่าเราเริ่มมีคณะหน
ก็มี ครับมี
แล้วก็มีภาคมีจังหวัดมีตำบลเหมือนกับการปกครองของ
ครับ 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 ครับ
เอกชนของของพวกพวกเราครับของราชการครับ
ของราชการของราชการ ขอประทานโทษพระเจ้าทั้งหลายไม่ได้ตั้งใจจะว่าอะไรแต่พูดตามความเป็นจริง พระก็ไปเห็นแก่ยศถาบรรดาศักดิ์
อืม
เห็นแก่เงิน ซึ่งมันตรงข้ามกับพระพุทธเจ้าพุทธเจ้าเนี่ยท่านเป็นลูกลูกเจ้า ท่านไปบวชเพื่อเป็นสามัญชน
ครับ
ของเราเนี่ยมันสวนกัน
ครับ
ลูกสามัญชนเข้ามาอยากจะขึ้นเป็นสมเด็จ
อืม ครับ
ใช่ไหมครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นมันมันมีเรื่องนี้เข้ามาทีนี้อย่างนี้ครับ แต่ว่าส่วนดีก็มีมากมาย เพราะว่าวัดในครั้งโบราณเนี่ยได้เป็นศูนย์กลางของชุมชน
อืม
ศูนย์กลางของการเรียนรู้ศูนย์กลางวัฒนธรรมได้ สอนธรรมะอะไรต่ออะไรแล้วชุม
ทีนี้ตรงนี้ที่เมื่อกี้ท่านเจ้าคุณพระอาจารย์บอกว่าในอินเดียเนี่ย
ครับ
เหตุหนึ่งก็เพราะว่าวัดในพุทธศาสนาเหินห่างจากชุมชน
ครับ
แต่ว่าได้รับการอุปถัมภ์แล้วในที่สุดแล้วก็กลายเป็น
อ่าตัวเนี้ยตัวเนี้ย
ทิ้งชุมชนแทนที่จะพึ่งพาแล้วก็ผูกกันกับชุมชนตรงนี้นะครับ
ครับ ครับที่จริงพระพุทธเจ้าในบัญญัติไว้ ถึงแม้มาบวชแล้วมีญาติโยมหรือญาติ ร่ำรวยถวายอาหารได้ทุกวันเลย
ครับ
เธอก็ทำอย่างนั้นไม่ได้เธอต้องไปรับบิณฑบาต
อืม
จากคนทั่วไปจะได้มีชีวิตที่พึ่งพาผู้อื่น
ครับ
จะได้มีปฏิสัมพันธ์กันในทางธรรมะนะครับ ชาวบ้านเกื้อกูลอาหาร วัตถุปัจจัยกับพระพระมีธรรมะ
ครับ
สอนธรรมะกับชาวบ้านอันนี้เป็น ระบบที่สร้างไว้แต่ว่าถ้าพอคิดมาพึ่งมาพึ่งเจ้าพึ่งนายพึ่งเศรษฐีต่างๆมันก็รวมศูนย์เข้ามา
อืม
ไอ้ตัวความสัมพันธ์ตรงนี้ก็จะเสื่อมไป
จะไม่แคร์ชาวบ้านรอบข้าง
ครับครับ
ท่าน